สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ เรามาวิเคราะห์พระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ที่2นะครับองค์นี้นะครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ การแตกลายงาพี่น้องครับเห็นไหมครับจะมีความโดดเด่นเรื่องของการแตกลายงา องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ เส้นกรอบกระจกฝั่งนี้จะเกินหายเห็นไหมครับนี่ฮะเกินหาย นี่ฮะ ลักษณะพิมพ์ทรงนั้นถือว่างดงามนะครับสวยงามมากนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังสมบูรณ์แบบนะครับนี่ฮะ การปริการแยกขอบข้างนะครับ เนื้อนั้นค่อนข้างที่จะหนึกนุ่มนะครับ องค์นี้มีแตกลายงาทั้งข้างหน้าข้างหลังก็ปริแยกแตกนะครับนะแหงนะครับ สวยงามเหลือเกินพี่น้องที่รักครับ นี่ครับด้านข้าง มวลสารชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะฮะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ เห็นเนื้อไหมครับลักษณะเกศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับเกศหนาแต่ก็โค้งแอนเล็กน้อย ใบหน้านะครับเป็นผลมะตูมนะครับผมมะตูมนะ มีเส้นคอลางๆนะครับแต่แตกลายงานี่สวยงามเห็นไหมครับแตกลายงามีลักษณะ สีแดงๆนั่นคือพระเศษพระซุ้มก่อนะครับเห็นไหมครับ เอวผายนะครับ slope สวยงามเลย slope บริเวณนะครับหน้าอกนะครับ รักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวา นะครับเห็นไหมครับมีเส้นเชื่อมจากปลายข้อศอกมาที่เข่าซ้าย ลักษณะขาบริเวณขาซ้ายนี่ครับโผล่นูนๆเล็กน้อยนะพี่น้องครับ โอ้แตกลายงาสมบูรณ์แบบมากนะครับเห็นไหมครับนี่ครับฐานชั้นที่2ฐานเขียงชัดเจนนะครับ ฐานชั้นล่างฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นป้านเล็กน้อยนะครับ ฝั่งนี้แหลมเข้ามุมนะฮะแยกเข้ามุมเลยเห็นไหมครับนี่ครับ สวยงาม เรามาดูลักษณะของข้างนะครับเห็นไหมครับเนื้อหานั้นสวยงามมากนะครับ มีการปริการแยกเนื้อหานั้นเหมือนขนมถ้วยฟูนะครับนี่ไหมครับ เหมือนก้อนเมฆนะครับ เหมือนจาวมะพร้าวเห็นไหมครับสวยงามเลย นี่ครับผม สวยไหมครับด้านหลังมาดูด้านหลังครับ นี่เห็นไหมครับเนื้อหาชัดเจนมวลสารนะครับ สวยงามเลยนะครับนี่ครับ สวยนี่ฮะ มีมวลสารเม็ดสีฟ้าหินสีฟ้านะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสีแดงเศษพระซุ้มกอนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ งดงามเหลือเกินครับนี่ครับให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ก็ การแตกนะครับด้านหลังนั้นจะเป็นการแตกในการเซตการหดตัวนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ จะแตกต่างจากการแตกด้านหน้าเล็กน้อยนะฮะแตกด้านหน้าแตกลายงานนี่จะไม่มีปากแผลนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ แตกลายหน้าการแตกลายงานี่ครับ